สวัสดีครับ จิตอาสาพาชมในวันนี้นะครับ ทุกท่านกำลังอยู่ที่ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลแหลมประดู่นาป้าฝนนั่นเองนะครับ จาก EP ที่แล้วนะครับ จิตอาสาของเราได้พาน้องๆพลทหารจากกองพันทหารราบที่ 1กองพันทหารราบที่ 111 มาเรียนรู้ในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ปฏิบัติตามฐานและได้โยนกล้านาโยนไว้นะครับ วันนี้นะครับป้าฝนนะครับได้ชวนกลุ่มจิตอาสาของเรานะครับ มาเป็นกำลังใจในเรื่องของการแข่งขันอสมระดับประเทศนะครับ หลังจากที่ป้าฝนของเรานะครับ เป็นอสมดีเด่นในระดับ ตำบลนะครับ ระดับอำเภอ จังหวัดเขตระดับภาคและวันนี้นะครับจะเป็นการแข่งขันอสมระดับประเทศเลยนะครับ กิจกรรมจะเป็นอย่างไรอย่างวันนี้นะครับ มาพบกับกิจกรรมวันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เรา
โอ้โหนะครับ ทั้งเต็นท์แล้วก็บรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ก่อนเข้าสู่บรรยากาศของเรานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนาข้าวที่เราทำการโยนไว้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
สำหรับกลุ่ม ทั่ว ไทยให้เกิดความ
นะครับแล้วก็ถึงแล้วนะครับ นาข้าวที่ น้องๆจากกองพันทหารราบที่ 1กองพันทหารราบที่ 111 รวมถึงผมนะครับ ได้ช่วยกันโยนไว้ตอนนี้ก็โตขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ อีกที่หนึ่งนะครับสำหรับการถ่ายรูปสวยๆในตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บบรรยากาศตรงนี้กันก่อนนะครับ นะครับข้างในจะมีการแสดงลำเกี่ยวข้าวมาชมกันนะครับ
ของตำบลแหลมประดู่ของเรานะครับวันนี้นักแสดงก็แต่งตัวกันมาอย่างสวยงาม
น้องอย่าได้ทำเมินแกล้งทำทางเดินขอเชิญคนดีใครเมตตา
เอาน้ำเปล่าไหม สุดยอดเลยนะคะ ชาวบ้านโพน่ารักมากๆจริงๆนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการ present ของงานของป้าฝนนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ย
พร้อมไหมคะ ไหมคะพร้อมแล้วนะคะลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวขอเชิญ
ไปเยี่ยมชม ผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่อยู่ด้านข้างเต็นท์ของเรานะครับ
นางฉัตรชนกชูแดงนะคะ หรือว่าป้าฝนของเรานะคะขึ้นนำ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นน้ำย่านางแดงนะคะสรรพคุณก็คือช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายแล้วก็ฝุ่น PM
เสนอ นะคะ เข้ารับการคัดเลือกอสมเด่นระดับชาตินะคะสาขาภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ
และที่สำคัญคือสภาวะกินอ่ะ พิษตกค้าง กินอ่ะ ดีมากๆดื่มได้นะคะ
นี่
อันนี้เป็นก้านเขาเนี่ย
ลองขึ้นไป ย่านางนะครับ
ใบเวลาก้านเขาจะแดงแล้วดอกแดง คนละอย่างกับย่านางเขียวที่เขาไปทำกับข้าว
นี่ลองชิมได้ใช่ไหม
ดื่มได้เลยได้เลย กดดื่มได้เลยอันนี้เราผสมน้ำผึ้งมะนาวมา ดื่มได้เลยนะคะ
เดี๋ยวนะครับ น้ำ ย่านางขับสารพิษผสมน้ำผึ้งมะนาวนะครับเรามาชิมกันดู
รสชาติเป็นยังไงคะ
กลิ่นคล้ายๆฝรั่งสดนะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ใช้แต่ก้านกับใบ
ใช้แต่ก้านกับใบ
ใช่
มีฝรั่งผสมไหมครับ
ไม่มี
เพราะแต่รสชาติเหมือนฝรั่งนะครับเหมือนฝรั่งเลย
แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำผึ้งมะนาวเกลือนิดหนึ่ง
อร่อยครับอร่อย
ค่ะขอบคุณค่ะ ต้องดื่มนะคะเพราะว่า ขับสารพิษออกจากร่างกาย
นี่ก็คือ
อันนี้จะเป็นกำยานผลิตภัณฑ์จากกำยานโอมานนะคะก็นวดได้
กำยา ครับ
กำยานโอมานเนี่ยมาจากประเทศโอมาน
ครับ
เรามาปลูกที่อำเภอบ้านโพแล้ว แล้วก็เราก็เอามาทำเป็นชากำยานข้างล่างนะคะเป็นกระป๋อง500ก้านจะได้ชาทำชาได้แค่3กระปุก
ครับ นี่ชากำยานนะครับปลูกที่อำเภอบ้านโพได้แล้วนะครับมาจากประเทศ
ใช่ อันนี้ประเทศโอมาน
อะไรนะครับ ประเทศโอมาน
ประเทศต้นอันนี้เป็นต้นของ
เยี่ยมมากเลยครับ
อันนี้เป็นต้นแล้วก็ใบ
รู้สึกว่าโต๊ะจะ เกินหน้าไปหน่อยนะคะ
แล้วก็ 500ก้านเนี่ยทำชาได้แค่
น้องๆขยับโต๊ะให้หน่อยเดี๋ยวป้าไม่สวย
500 ก้านนะครับเหลือเพียงแค่
3
ขยับโต๊ะให้นิดนึงค่ะ
500 กรัมเองนะครับ
แล้วทีนี้อันนี้เป็นสรรพคุณอันนี้เป็นงานวิจัยในต่างประเทศนะคะ
ขยับไปนิดนึงนะ เดี๋ยวขมิ้นชันจะสวยกว่าป้า
ก็
ขอบคุณ
ดูแลเรื่อง
เยอะมาก
มากค่ะ
โรค40 ชนิด
40 กว่าชนิดเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็
สร้างเสริม
ดูแล
พอมาเมืองไทยอ่ะเขาไปหยดใส่โควิดปรากฏว่า
ภูมิปัญญาท้องถิ่นไทย
ครับ
มันก็
ใส่ใจการแพทย์พื้นบ้าน
ฆ่าโควิดได้ด้วยช่วยได้ด้วยเพราะฉะนั้นตั้งแต่โควิดมาเรามาบ้านป้าฝนเนี่ย
สืบสานปราชญ์หมอยา รักษาคุณค่าข้าวปลาอาหารไทย
เราก็ทำน้ำย่านาไอ้น้ำกำยานเป็น
ตอนนี้
ครับ
ชากำยานน้ำนมกำยานเข้มข้น
รองผู้ว่าไปแล้วก็ยังกล่าวได้เนาะ
เอามาแจกคนเพื่อให้ฆ่าเชื้อโรคในคอ
ตามหลังท่านไป เรียน
และเราก็มีผลิตภัณฑ์นอกจากชาเราก็จะเป็นสเปรย์กำยาน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา ท่านคณะกรรมการห
อ๋อไว้ทำอะไรครับสเปรย์กำยาน
อันนี้สัเปรย์กำยานลองได้นะคะอันนี้ test ค่ะ
วหน้าส่วนราชการ และสวัสดีพี่น้องชาวอ
ทำยังไงครับ
ค่ะ
สม.ทุกท่านค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น 3 in 1 เป็น สเปรย์แอลกอฮอล์เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ
ดิฉันนางฉัตรชนกชูแดงอสม.
แล้วก็ ฆ่าเชื้อโรคปกตินี่แหละ
ดีเด่น สาขาภูมิปัญญาท้อง
หอม
กลิ่น
ถิ่นด้าน
เลยนะ
เป็นยังไงคะ
สุขภาพ
หอมสดชื่น
ตัวแทนภาคกลาง
ค่ะแล้วก็
ฆ่าเชื้อด้วยใช่ไหม
อายุ 57
ฆ่าเชื้อโรค
ครับ
ปี
แล้ว
นิด
อ๋อ
ก็
เดียว
ฆ่าเชื้อโรค
เนาะ
ลดอาการแบบ
อายุ 57 ปีเรียนจบชั้นม
สัตว์ แมลงสัตว์กัดต่อยผดผื่นคัน
.6
ครับ
แล้วก็เวลาปวดเมื่อยก็ใช้ได้ด้วยเพราะฉะนั้น
มีครอบครัวที่อบอุ่น
3 in 1
โอ้ 3 in 1 เลย
เห็นรอยยิ้มของพวกท่านยิ่งอบอุ่นมากกว่า
หอมสดชื่นนวด
มีครอบครัวที่อบอุ่น
ใช่ฆ่า
ฆ่าเชื้อ
ลูกสามสามี
เชื้อโรค
แล้วก็นวด
หนึ่งค่ะ
นวดได้ด้วยใช่เป็น
ประกอบอาชีพเกษตรกร
โอ้เยี่ยมเลยครับ
อโรมาด้วยกลิ่น
ยั่งยืน
อโรมา
ค่ะ
และเป็นอสม.ตั้งแต่ปีพ.ศ.
ตะขาบต่อยเอาอยู่
2528 รวม
เนี่ย
39 ปี
ตะขาบ
อีกไม่กี่เดือนเนี่ยชน 40 พอดีค่ะ
มันกัดต่อยแล้วก็ อะไรนะ
อันนี้คืออายุการทำงานนะคะ
นอกจากตะขาบแล้วยังมี
อายุป้าน้อยกว่านี้
แตนต่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า
สัตว์มีพิษต่อย
แมงป่องต่อยเอาอยู่
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลย
คติพจน์ประจำใจ
เดี๋ยวเราขยับมาอีกข้าง
ส่งต่อสุขภาพดีคือหน้าที่ของป้าฝน
มาใกล้ๆ
อย่างที่ทุกคนรู้จักกันในนามป้าฝน
ๆสวัสดี เดี๋ยวขอไมค์ใกล้ๆหน่อยอันนี้คืออะไรครับผลิตภัณฑ์
รักใครต้องให้ข้าว จึงเป็นที่รักใคร่ของผู้คน
เป็นผลิตภัณฑ์ของ
เพราะป้าเป็นคนที่มีจิตใจดี
เครือข่ายของนาป้าฝนนะคะ
มีเมตตาถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง
แล้วเป็นนี้กิจกรรมที่เราทำในกลุ่มทุกกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงวัยนะ
ประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่หนึ่ง
ครับ
คะ แล้วก็กลุ่มผู้ป่วย
ดังพระราชปณิธานของพระราชบิดาแห่งการสาธารณสุขไทย
โรคมะเร็ง ที่ ยัง มีศักยภาพที่สามารถช่วยเราได้
และยังเป็น แม่ที่ดีของลูก
อันนี้เป็นกระเป๋าก็คือ
เป็นภรรยาที่น่ารัก เป็นลูกที่เอาใจใส่แม่
อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ใช้
เป็นแบบอย่างที่ดี
หญ้าไอเนี่ยฟางเส้นเล็กมาก
เป็นเพื่อน ร่วมงานที่
ฟางนะครับ
เป็น
มีความ
ฟาง
ฟาง
รับผิดชอบ
ข้าวที่อยู่ในนา
ไม่ใช่ฟางไม่ใช่ฮะเป็นฟางเชือกฟาง
เพราะต้นแบบที่ดีมีค่าฝากคำ
เชือกฟาง
เชือกฟางเล็กๆมากเป็น
สอน แล้วก็มีภาวะการเป็นผู้นำด้วยตำแหน่งต่างๆมากมาย
นะคะ ตัวนี้ทำงานได้ละเอียดมาก จ้ะแล้วก็อันนี้ผลิตภัณฑ์เป็นใยแมงมุมกระเป๋าใยแมงมุม
เช่น อสม. ศักดิ์ ป้าฝน
นะ
กระเป๋าใยแมงมุม
ทำจากเชือกฟอก
เอ้ยรอยยิ้มมัน
อันนี้ก็
แทงใจไปถึงข้างหลังเลยอ่ะยิ้มนิดๆนะคะแต่ค่อยๆยิ้มนานๆค่ะ
เหมือนกับ เราให้เด็ก สะพายเป็นของฝากก็ได้ที่ระลึกก็ได้นะคะ
ยิ้มแรงๆว่าฝนตกใจตื่นเต้นด้วยค่ะ
อันนี้เป็นกระเป๋าที่ทำจากผู้ป่วยโรคมะเร็ง
ค่ะ
ที่เขาเป็นระยะสุดท้าย
มีภาวะการเป็นผู้นำ
พอที่เขาไม่มีศักยภาพในการทำเรา
ด้วยตำแหน่งต่างๆเช่นอสม. จึงสามารถประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนได้เป็นอย่างดี
ขยายเครือข่ายโดยการสอนลูกทีม สอนลูกทีมพี่ก็เป็นส่วนหนึ่
ถือว่าเป็นประโยชน์นะคะ เพราะป้าเนี่ยขอรับการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นทรัพยากร
งของอาจารย์ที่สอน แล้วก็สอนแล้วก็มาปรับปรุงมาปรับเปลี่ยนตามให้ทันสมัยมากขึ้นนะคะ
คนเงินและสิ่งของได้โดยสะดวก
นี่
เช่น
มีจำหน่ายไหมครับ
ขอรับสมุนไพรจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหิน
จำหน่ายเราจำหน่ายตลอด
อ๋อราคาไม่
ซ้อน
นะคะ
แพงเนาะ
อันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ราคาไม่แพง
ครับอยากสนับสนุน
และยังใช้ชีวิตแบบพอเพียง
กลุ่ม ของ
ตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
เครือข่าย นาป้าฝนนะครับก็มาชมผลิตภัณฑ์ที่
9 ป้าจึงมีชีวิตที่เพียงพอ
ศูนย์การเรียนรู้ตำบลแหลมประดู่ได้เลยนะครับ
และนี่คือจุดเริ่มต้น
ค่ะขอบคุณค่ะอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากถุงเท้านะคะ
เพราะศาสตร์พระราชา คือภูมิปัญญาท้องถิ่นไทย
เป็นปลอกถุงเท้าที่
จึงมุ่งมั่นที่จะ
เขาไม่ใช้แล้วเป็นที่โรงงานที่เขา
ตั้งใจที่จะทำอาหารให้เป็นยา
ทิ้งแล้ว
และนำยากลับมาเป็น
ปอกถุงเท้าใช่ไหมครับ
ค่ะขอบรองเท้าที่เราตัดเขาตัด
อาหารเพราะอะไรคะ
ครับ
เพราะอาหารน่ะคือสิ่งที่เราต้องบริโภคเป็นประจำทุกวัน
แล้วก็มา ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เรามาทำมาถักแล้วก็ขึ้นลาย
ถือเป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิตให้ยืนยาวและปลอดโรค
อันนี้เราก็จะมีความ
อาหารจึงควรมีสรรพคุณในการรักษาโรค
คือคนที่ทำเนี่ยเขาจะมีความสามารถเฉพาะทางนี้โดยตรง
และเสริมสร้างส่วนต่างๆของร่างกาย
เราก็จะทำให้สวยงาม นะคะ
ตามสรรพรสของพืชผัก
มีทั้งกลมมีทั้งสี่เหลี่ยม อันนี้ก็
ฝาดสมาน
จะ
หวานบำรุงเนื้อ
ผลตอบรับคือลูกค้าอยากได้ที่รองหม้อรองครก
มันบำรุงเส้น เค็มรักษาเนื้อ
เวลาตำจะได้ไม่เสียง
เปรี้ยวขับเสลด
หรือหม้อ
ดัง
เย็นขับร้อน
ร้อนๆมาวาง
หม้อร้อนๆ
ร้อนขับลม และขมบำรุงตับ มีมาตั้งแต่โบราณในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
อันนี้
ต้องใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามาช่วย
ผลิตภัณฑ์อะไรนำเสนอครับ
ดังแม่น้ำบางปะกงสายนี้
อันดับแรกเลยก็คือมีเห็ดสดค่ะ
ซึ่งมีต้นน้ำ
เห็ดสด
มีเห็ดสดค่ะอันนี้จากฟาร์ม
กลางน้ำปลายน้ำให้ประชาชนได้ใช้
นี่เห็ดนางฟ้าใช่ไหมครับ
เอง อันนี้ฮังการีค่ะ
ต้นน้ำที่ว่านั้นก็คือดิน
ฮังการี
ค่ะ อันนี้จากฟาร์ม
ดินที่ป้าฝน นำภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของป้าเอง
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์แปรรูปวันนี้ก็มีน้ำพริกเห็ด
แล้วศึกษาเพิ่มเติมจากกรม
น้ำพริกเผาเห็ดค่ะ
อ๋อน้ำพริกเผาเห็ดนะครับ
พัฒนาที่ดิน ในหน้าที่หมอดิน มาปรุงดินในพื้นที่ของตัวเองซึ่งสมัยพ่อแม่ของเราเนาะ
ซึ่งเอามาช่วยเป็นอาหารกลางวันของงานด้วย แล้วก็มี
เยี่ยมเลยครับ
ปรุงดินโดยการฝาด
เผาพริกเผาสำหรับทานขนมปังปิ้งค่ะ
ใบไม้ใบหญ้าเอามาใส่กับ
ครับ
แต่อันนั้นไม่ทราบว่าเจ้าภาพงานเขาจะใช้
มูลวัวมูลสัตว์ ต่างๆ แล้วรอเวลาเพื่อจะให้เป็นดินดี
จะเปลี่ยนช่วงไหน
ดินที่ปลอดภัย แต่สมัยพ่อแม่ของเราไม่มีการตรวจ หรือดูแลเรื่องดินหรือน้ำเพราะว่าไม่มี
อ๋อน้ำอะไร
เทคโนโลยีเข้ามาสนับสนุน ท่านก็จะใช้ภูมิปัญญาของท่าน และใช้ของในพื้นที่มาปรับปรุงดินป้าฝนก็ใช้เช่นนั้นเหมือนกันที่พ่อแม่ทำเพราะว่าตอนนี้พ่อแม่ยังเป็นผู้กำกับอยู่ค่ะ
จากสวนคีรีวัฒน์นะครับอ๋อ
ก็จะทำเรื่องเหล่านี้ แต่การที่ป้าฝนเป็นอสม
สวัสดีครับ อันนี้คืออะไรครับผม
สิ่งสำคัญคือความสะอาด และพื้นที่เป็นออร์แกนิกด้วย
โอ้ต้าน
ความสะอาดของป้าฝนก็คือใช้กระเบื้องเก่า เอามาตั้งเป็นคอก แล้วนำเศษวัชพืชต่างๆ โดยการที่เราไม่เผาทิ้งนำมาทำเป็นปุ๋ยซึ่งรอเวลา ทีนี้พอรอเวลากระบวนการจัดการดินในพื้นที่ของป้าฝน
อันนี้ใช่ใบของเขาไหมครับ
ที่เป็นกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งที่จะทำให้ข้าวเป็นข้าวที่ดีได้
ใบเยลลี่
ป้าฝนใช้นวัตกรรม
เฉาก๊วยเขียวปกติเฉาก๊วยจะสีดำใช่ไหมครับ
กรมพัฒนาที่ดิน หลังจากเกี่ยวป้าฝนจะ
อ๋ออันนี้เป็น คล้ายๆ
ไม่ตัด
เฉาก๊วยแต่สีเขียวนะอันนี้คือเยลลี่นะครับใบเยลลี่
ค่ะ จะไม่เอาตอซังทิ้งทั้งหมด อัดส่วนหนึ่งขึ้นมาเป็นอาหารสัตว์ แล้วเอามาใช้ประโยชน์ อีกส่วนหนึ่งเอาไว้ในนาเพื่อสะสมธาตุอาหาร
ใบเยลลี่
หว่านปุ๋ยพืชสดลงไปใต้ตอซังโดยเราไม่ต้องไถไม่ต้องสิ้นเปลือง ความชื้นจะทำให้ปอเทืองเจริญเติบโต และสร้างตะปมเกาะและก็สะสมธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจน
ต่อไปนี้
อันนี้ไส้อั่วปลาช่อนค่ะ
โดยเราไม่ต้องเสียเงินไปซื้อสารเคมีเลย
ไส้อั่วสมุนไพรปลาช่อน
แล้วตอนที่เหลือก็คือฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม
ภูมิปัญญาของเราเองคิดค้นสูตร
หลังจากนั้น พอปอเทืองโต
ไส้อั่วปลาช่อนนะคะ
ดีแล้วเหมาะสมแล้ว
อร่อยค่ะ
ป้าจะใช้น้ำหมักจุลินทรีย์ซึ่งใช้จาก
แล้วก็จะมีจ้อปลาช่อนค่ะ
อ๋อปลาช่อนนะ
นวัตกรรม ของพัฒนาที่ดินเหมือนกันไม่ต้องซื้อเพราะเราเป็นหมอดิน
จ้อปลาช่อนอันนี้คือก็เป็นสูตรของเราเองเป็นสูตรต้นตำรับนะคะ
บอกได้เลยว่า
ต้นตำรับคิดค้นสูตรเองทำเองค่ะ
สิ่งสนับสนุนเหล่านี้มีขึ้นมาแล้วเป็นจุลินทรีย์
แต่ที่ไม่ได้เรียนรู้มาจากใคร
ที่ทำจากหน่อกล้วย ซึ่งบ้านเรามีต้นกล้วยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ดัดแปลงมาจากเนื้อปู
นอกจากทำอาหารสัตว์แล้วเรายังสามารถเอามาใช้ประโยชน์เพื่อช่วยย่อยอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในนาเรา
ใช่ไหมเราไปดูเอกลักษณ์ก็คือเราไปเห็นเนื้อปูไงว่าทำไมทำจ้อได้เราก็เลยเอาปลาช่อนมาทำบ้างอะไรอย่างเงี้ย
พอทำเสร็จแล้วเอาน้ำเครื่องจักรปั่นดิน
ก็เลยออกมาเป็น
ป้าฝนเรียกระบบนี้ว่ากระบวนการหมักบ่มห่มด้วยดิน
ผมเยี่ยมมาก ถ้าเกิดใครอยากมาชิมตอนนี้ได้เลยนะครับที่นาป้า
ยังไม่ได้ทอด
เพราะในกสิกรรมธรรมชาติเราจะใช้
ฝน ยังไม่ได้ทอด เดี๋ยวไว้มาดูก่อนได้หรือลองชิม
การเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช
ถ้าไม่ทอดก็ทานได้นะรักษาสุขภาพของเราเนี่ย
โดยการติดหน้าดินแต่ในผืนนา เราสามารถหมักดินได้ทีละ
ไม่ใส่มันหมูนะคะเป็นเนื้อปลาล้วนๆเป็น signature ของเราเลย
อย่างป้าฝนทำ สี่ไร่ตรงนี้ที่ท่านเห็น
เป็น signature ของเราเอง
หมักดินได้เป็นร้อยๆตัน
แล้วก็จังหวัดได้ไปคัดสรรแล้ว
ในขณะเดียวกันเราไม่ต้องใช้อะไรเลย
ก็เป็นของจังหวัดเป็น
ไม่ต้องใช้ทุนในการสะสมซื้อ
จ้อปลา JM ของจังหวัดฉะเชิงเทรา
โอ
หามาจากที่ไหน้เลย
ค่ะ
เยี่ยมเลย
หรือไม่ก็จ้อปลาช่อนแปดริ้ว
พอประบ่มเสร็จแล้วน้ำหมักพด 2 จะช่วย
มีเจ้าเดียวคนเดียวในจังหวัดนี้ค่ะ
กระบวนการย่อยใต้ดินโดยปิดไว้ที่หน้าดิน
นะครับต้องลองชิมให้ได้นะครับจ้อปลาช่อนนะครับโอ้โหเพิ่งเคยได้ยินเดี๋ยวเราต้อง
เขาจะย่อยทั้งหมด
กลับไปสักกล่องลองชิม
เดี๋ยวเอาเข้าครัวไปทอดลองเลย
15-20 ถ้าลองไปจับดู
โอ้เยี่ยมเลยวันนี้เราจะได้ชิมจ้อปลาช่อนกันแล้วนะครับ
15-20 ตัน
ค่ะหรือ
เยี่ยมมาก
สิ่งเหล่านี้จะย่อยหมดแล้วก็สะสมธาตุอาหาร
จะทานจะลองทานก่อนก็ได้เนี่ยสดๆเนี่ยอร่อยคือสุกแล้ว
ทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัส
ค่ะ
และโพแทสเซียม
น่าสนใจ
พอไหมคะ เยอะมากเราสามารถนำขึ้นมาเพาะปลูกต้นไม้ได้ด้วย
แล้วยังมีผลิตภัณฑ์ต่อยอดอีกเยอะนะครับ
ฝากเจ้าปลาช่อนแปดริ้วไว้ด้วยนะคะ
สิ่งเหล่านี้ป้าฝนตระหนักและคำนึงถึงสิ่งดีๆ
นะครับชิมได้เลยครับที่นาป้าฝนนะครับมาได้เลย
ค่ะสั่งผ่านน้ำป้าฝนได้เลยค่ะ
เพราะว่าอาหารก่อกำเนิดเกิดจากดิน
ครับผม เยี่ยมเลยครับ
ทำไม่ไหว ซื้อไปให้แม่แล้วแม่ไม่ทำ
นิดเดียวค่ะไม่เจ็บมากค่ะ มด เท่ากับมดกัดค่ะมดตัวเล็ก
มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
ๆมดตัว อ๋อมดที่เจาะเนี่ยมดตัวอ้วน
พี่โนดแล้วพี่ เอาชิมก่อน
วันนี้ทานอาหารชูสุขภาพแล้วว่าลดแล้วค่ะไม่มีสีนั้นแล้วค่ะ
เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ
ล้างพิษแล้วค่ะ
เยี่ยมมาก อร่อยครับผม ไหนลองชิมอีกอันหนึ่ง อันนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ไม่เฉพาะพวกชาวนาเกษตรกรรมนะคะ
อันนั้นลุยสวน
อะไรนะครับ
ลุยสวน
ที่จะเจอสาร
ลุย
อ๋อ
เคมี
สวนนี่ผักเคลอันนี้เป็นไอ้พืชรวมมันหมุนรวมไปนี่งานลองชิม
ลุยสวน
เพราะเราทานหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยมีสารเร่งต่างๆก็อาจจะเกิดได้นะคะ
นี่งาเมี่ยง ส่งไปข้างหลังบ้างสิคะ
เดี๋ยวเราจะไปโยนก้านนะโยนกันตามมาเลย
ก็วันนี้ก็คือที่นำมาให้กรรมการดูก็จะเป็นสิ่งที่ป้าฝนอยู่กระบวนการทดลองกับชุมชนอันนี้ครับก็คือป้าฝน
ที่นี่
เป็นหม้อต้มกากครับเป็นไฟฟ้าคือแต่เดิมเนี่ยเขาก็ปั่นกันแบบชาวบ้านก็คือใช้หม้อไปปั่น
ถ้าใครหงายหลังไปไม่รับประกันนะ
ยืนอยู่บนนี้เนาะ
หัวหน้าภาคส่วนนะคะ เดี๋ยวเชิญ
อ่ะสวยๆเลยค่ะ โยนแบบนี้พอโยนค่ะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะไม่ปวดหลังนะคะถ้าทำแบบนี้ไม่ปวดหลังค่ะ เนี่ยค่ะ ข้าวก็จะ ใช่ค่ะไม่ปวดหลังค่ะ เชิญค่ะใครจะโยนข้าวเชิญนะคะ เชิญค่ะ
ใครอยากทดลองนะคะเชิญด้านนี้ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาโยนข้าวกันนะครับ ดู
ค่ะ นี่เป็นการรวมพลังคน
โอเคเยี่ยมมากครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการไลฟ์สดนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับจิตอาสาพระราชทานด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจของโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานทาง Facebook TikTok YouTube แล้วผมต้องขอฝากกิจกรรมดีๆนะครับอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือกิจกรรมของ จิตอาสาช่วยได้5ช่องทางนะครับช่องทางที่1คอมเมนต์ใต้โพสต์ช่องทางที่2แชทร้องทุกข์ ช่องทางที่3ขอความช่วยเหลือขณะที่มีการไลฟ์สดเลยนะครับช่องทางที่4สายด่วน1510ช่องทางที่5สแกน QR Code ใต้คลิปสุดท้ายครับฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดติดตามด้วยนะครับ